วิธีการก่อ ก่อได้โดยไม่ต้องแช่น้ำ เพียงรดน้ำให้ชุ่มก่อนฉาบ ใช้อุปกรณ์ปกติ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ มาครับ อิฐ Q-Bricks พร้อมก่อ รูปหล่อพร้อมกันหรือยังครับผม
เตรียมตัวออกเดินทางได้ สามสองหนึ่ง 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 สามสองหนึ่ง